สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงชีวาค่ะ เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์ไทยตัวเลขดวงดาวนะคะ วันนี้พยากรณ์กันต่อนะคะ ในส่วนของชาวลัคนาราศีกันหรือชาวราศีกันนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หลังจากที่ดาวพฤหัสบดีทำการโคจรย้ายราศีวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะคะ ชาวกันนะจันวาดีใจด้วย ยินดีด้วยแบบสุดๆเลยนะคะ เรียกว่าหมดเคราะห์หมดโศกนะคะ หมดโรคหมดภัย <laughs> อ่าหลังจาก สามสิบ เมษายนนี้เป็นต้นไปนะคะ ดวงชะตาพลิกฟื้นดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างไรก็ตามนะ ชาวลัคนาราศีกันนะคะ คุณต้องมั่นใจในจังหวะชีวิตนะคะ มั่นใจในดวงชะตาว่าหลังจากนี้ไปนะคะ ดวงดีขึ้นแบบชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยยาวๆ หนึ่งปีเต็มๆนะ ขอให้คุณเนี่ยมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจที่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตตัวเองนะคะ จากร้ายกลายเป็นดีนะคะ ชาวลัคนาราศีกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนนะ <laughs> แวะบอกก่อน นึกขึ้นได้พูดก่อนเลยเดี๋ยวลืมนะคะ ดาวพฤหัสบดีนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุ และเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรเข้าภพสุภะนะคะ ช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ ชาวลัคนาราศีกันดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในภพมรณะ เป็นช่วงที่แบบชีวิตค่อนข้างมืดมนมืดมืดมัวนะคะ เป็นช่วงที่แบบว่าอับแสงไม่มีออร่าไม่มีแสงส่องมาถึงสักทีนะ ชาวกันในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาคือเหนื่อยมากนะ ไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้เลยนะคะ เป็นช่วงคือมันเป็นช่วงที่แบบคุณต้องประคับประคองชีวิตให้รอดให้มันผ่านมาจนถึงตอนเนี้ยในสามสิบเมษายนให้ได้ แล้วหลังจากนี้ไปคือดวงพุ่งเลยนะคะ ดวงขึ้นสุดเลยนะ ชาวกันนะคะ ดีมากนะอ่ะพร้อมหรือยัง พร้อมที่จะเจริญรุ่งเรืองหรือยัง พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือยังนะคะ ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วแหละนะ ตอนนี้นะอ่ะในส่วนของดาวพฤหัสนะคะ ที่โคจรเข้าภพสุภะนะคะ ซึ่งมาจากเรือนพันธุนะคะ ก็หมายถึงการงาน กิจการการงานนะคะ ประสบความสำเร็จเป็นไปตามที่ปรารถนา เป็นไปตามที่หวัง มีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ใครที่หวังเรื่องนี้อยู่ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ได้เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่งนะ เจ้านายผู้ใหญ่เห็นผลงานได้รับโอกาสดีๆนะคะ หากทำธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ธุรกิจขยับขยายเกิดความมั่นคงและมั่งคั่งนะคะ ก็มีโอกาสที่จะก้าวกระโดดได้เลยนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ แบบก้าวกระโดดเลยนะคะ แต่ว่าคุณก็ต้องลงมือแล้วตั้งใจทำให้เต็มที่ด้วยนะนะคะ ดาวพฤหัสค่ะ เป็นดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิด้วย แปลว่าในช่วงปีนี้ค่ะ คู่ครองหรือหุ้นส่วนนะ คู่ครองนะคะ คนรักแฟนสามีภรรยานะคะ เป็นตัวช่วยให้คุณเนี่ยนะคะ ได้ประสบความสำเร็จนะคือเรียกว่าสอดคล้องกันนะคะคู่ครองคนรักของคุณก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงในหน้าที่การงานนะคะนำพาสิ่งดีๆโอกาสดีๆมาให้หรือคอย support ดีมากๆหรือคุณอาจจะมีหุ้นส่วนนะคะหุ้นส่วนที่จะเข้ามานะคะช่วยเหลือเกื้อกูลในด้านของธุรกิจการงานหน้าที่การงานทำให้คุณเติบโตและประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีเรียกว่าดวงคู่ครองและดวงหุ้นส่วนเกื้อกูลเป็นอย่างมากปีนี้สามารถที่จะทำงานทำธุรกิจนะคะที่มีหุ้นส่วนได้นะคะคืออย่างนี้ช่วงจังหวะชีวิตนะคะคือบางคนเนี่ย ในพื้นดวงเดิมๆนะคะอาจจะหุ้นส่วนไม่ดีสมมุตินะชาวลัคนากันสมมุติว่าหุ้นส่วนไม่ดีแต่ในช่วงจังหวะปีนี้ดวงคู่นะคะคู่ครองหรือดวงหุ้นส่วนดีก็แปลว่าคุณอาจจะร่วมหุ้นลงทุนกันได้ในระยะหนึ่งปีช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะช่วยกันทำให้ธุรกิจกำไรเติบโตก็ได้แบ่งผลประโยชน์กันหนึ่งปีแล้วก็จบไปก็ได้นะคะมันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะเข้าใจนะอ่ะเอาเป็นว่าปีนี้ค่ะนะคุณต้องมีหุ้นส่วนต้องมีคู่ครองแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะในเจริญเติบโตในหน้าที่การงานเกิดความมั่นคงมั่งคั่งนะคะมีวิถีชีวิตที่ดี และในด้านของการเรียนการศึกษานะคะก็เป็นไปในทิศทางที่ดีชาวลัคนาราศีกันนะคะในช่วงปีนี้เนี่ยคุณอาจจะลงเรียนคอร์สสั้นหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์การเรียนต่อไม่ว่าจะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นในไทยหรือต่างประเทศก็เป็นไปได้ทั้งนั้น นะคะหรือว่ามีการเรียนรู้อะไรก็ตามที่เป็นคอร์สสั้นๆก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันคือเป็นปีที่เกิดการเรียนรู้นะคะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆนะคะมีผู้ใหญ่นะคะเอ็นดูนะแล้วก็คือเรื่องของการเรียนรู้สติปัญญานี่เขาเรียกเรียกว่าสมอง สมองโลดแล่นนะคะเป็นปีที่เรียนรู้ไวเข้าใจง่ายมักที่จะได้ข้อมูลดีๆเจอครูดีเจออาจารย์ดีตำราดีความรู้ดีคือปีนี้เป็นปีที่ประสบความสำเร็จนะคะในด้านของทั้งการเรียนการศึกษาหน้าที่การงานนะคะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ไปในเอ่อเป็นวิถีชีวิตที่แบบดีขึ้นสุขสบายมีความสุข มีเกณฑ์ที่อาจจะได้บ้านใหม่นะคะก็เป็นไปในทางที่ได้บ้านใหม่ได้ที่อยู่อาศัยใหม่นะคะอยู่ในสังคมสภาพแวดล้อมที่ดีนะคะแน่นอนค่ะว่าการงานเนี่ยเติบโตเจริญรุ่งเรืองแปลว่าการเงินก็ต้องดีขึ้นตามลำดับสอดคล้องกับเรื่องของการงานปีนี้ก็เป็นปีที่คุณจะได้กอบโกย อ่ากอบโกยความสุขในเรื่องของการงานนะความสุขในด้านของการเงินนะคะใจฟูมากๆนะคะก็ขอให้คุณมั่นใจนะคะในดวงชะตาช่วงจังหวะนี้ว่าดวงคุณดีขึ้นแน่ๆแต่จะดีขึ้นมากน้อย ขนาดไหนก็อยู่ที่พื้นดวงเดิมของแต่ละคนเพราะแต่ละคนนั้นทำบุญทำวาสนามาไม่เท่ากันนะคะบางคนก็อาจจะปังมากเวอร์บางคนก็อาจจะขยับดีขึ้นเล็กน้อยถึงปานกลางก็ว่ากันไปอันนี้มันอยู่ที่พื้นดวงเดิมของแต่ละคนมันก็ต้องเป็นการเช็คดวงส่วนตัวนะคะเอาเป็นว่าดีขึ้นก็คือดีขึ้นค่ะมั่นใจเรื่องนี้ไว้ได้เลยนะคะก็ขอให้คุณมีความสุขนะคะกับชีวิตใหม่นะคะที่จะแบบได้โลดแล่นโดดเด่นนะคะในช่วงปีนี้นะอะขอให้มีความสุขกายสุขใจค่ะแล้วก็ปีนี้นะ พยายามเข้าวัดทำบุญให้บ่อยๆให้มากขึ้นนะคะยิ่งทำบุญยิ่งเห็นผลทันตาเห็นผลทันทีอ่ะเรียกว่าผลบุญเกื้อหนุนสนับสนุนส่งเสริมดีมากๆนะคะก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาศีลห้าให้บริบูรณ์นะคะใส่บาตรถวายอาสนะนะคะหรือว่าการฟังธรรมะนั่งสมาธินะคะการทำบุญทานศีลภาวนานะคะก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะก็ทำให้ครบนะคะในหลายๆทางแล้วกันเนาะนะคะดีทั้งนั้นนะก็ขอให้คุณเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมีวิถีชีวิตที่ดีสุขสบายนะคะเอาไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ